สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Welcome to Tukta 101 channel. Enjoy! สวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
So that's why it tastes like this.
ลูกสาวนะคะ วันนี้เขาไปที่โรงเรียนไป field trip มา field trip ใช่ไหมลูก What did you have at your school today? What are you doing?
We went out into the field and we went to different stations. My favorite was tug of war.
Take a walk.
My class won all of them though.
<laughs> Did you join with them?
I pulled. And I was in the front all of the rounds that we were able to go.
You in the front? Who is the leader?
Mostly the boys.
The boys. <laughs> ลูกสาวค่ะ ลูกสาวเลิกโรงเรียนมานะคะ อร่อยไหมลูก นี่ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ
Bye.
สวนสตรอเบอรี่นะคะ ก็แบบว่าก็เพิ่งขึ้นก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เพิ่งออกดอกก็มีเขาก็เป็นผลอยู่นะคะ ลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ
Not yet.
Right, two, three of them right there. Is ripe. Yes.
Not yet.
Right there, I see it right there.
The bottom is white. This one,
No, no, no. โอ้ย
not yet.
นี่ That look.
Or that one.
Yes. คน
Oh, there's one.
เราก็คือประท่านในเท่าเนี่ยเราก็คือตาว่าเห็น
Strawberry.
ก็สุกแล้วนะคะ
If it's white on the bottom, just wait another day.
Is ripe. Look. There something eat them. I think the rabbit. กระต่ายก็มากินด้วยนะคะ ไม่ได้รับเชิญ <laughs> ดูสิคะ มากินเพียบเลย แขกไม่ได้รับเชิญ สตรอเบอรี่ที่สวนเองนะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วปีนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็ขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่ที่สวนหลังบ้านนะคะ ก็คือเขาขึ้นมาจากปีที่แล้วนะคะ ก็ลูกไม่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าก็โอเคค่ะ รสชาติโอเคค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ เดี๋ยวจะรอให้ลูกชายตื่น ให้ลูกชายมาเก็บเอาเนาะ อุ้ยสงสัยรอลูกชายไม่ไหวแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บกินเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ลูกนี้ค่ะ ลูกนี้ รู้เนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ เนี่ยอยู่หลังบ้านเอง ปลูกกินอยู่หลังบ้านเองเลยเนาะ อุ้ย เด็ดเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะกินให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะกินเลยนะคะ หน้าตาก็ไม่ได้แต่งนะคะ เป็นแม่บ้านเนาะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่อยู่ที่สวนเองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ลูกชายนอนอยู่เดี๋ยวเขาตื่นก็จะไม่ให้เขาเก็บเองนะคะ กินให้ดูเลยนะคะ แดดส่องหน้าอยู่นะคะเนี่ยไม่ได้เอาแว่นกันแดดมาเนาะ ก็ Tukta ไม่ค่อยชอบใส่หมวกกันแดดเท่าไหร่เพราะว่า เป็นคนชอบแดดอยู่ค่ะเพราะว่า กว่าเราจะได้แสงแดดนี่มันนานมากนะคะรอตั้งหลายเดือนเนาะโอเคค่ะเนี่ยก็จะกินเลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวรอให้ลูกชายตื่นให้เขามาเด็ดดีกว่า เดี๋ยวอีแม่จะออกจากสวน จากป่าสตรอเบอรี่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะอดใจเด็ดกินไม่ไหวนะคะเนาะ เสียดายนะคะเราไม่ค่อยได้รดน้ำมันเท่าไหร่เราก็นึกว่ามันจะไม่ขึ้นอีกนะคะแต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะค่ะ 2-3 ลูกนะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยสตรอเบอรี่ที่สวนนะคะเนี่ย อุ้ยเยอะเลยค่ะ ดูดูดู อุ้ย อันนี้น่าอันนี้เด็ดได้แล้วเดี๋ยวเอาลูกชายมาก่อนนะคะเดี๋ยวไปเอาลูกชายมาก่อน I fall in love with the summer and I had everything. I have rabbit, bird and fresh air, sunny sunshine. ชอบมากๆเลยนะคะ summer ก็คือมีแสงแดดมีผลไม้สดๆมีกระต่ายมีนกมีกระรอก คือแบบชอบชอบแสงแดดมากค่ะอุ้ยชอบชอบ love it อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรกินนะคะ แม่งกินเนาะค่ะเนาะยังไม่สุกก็มีนะคะ น่ากินเลยนะเดี๋ยวก็ใส่โบนะคะเดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆ You see more? It's over here. It's over here, right there, right there. See it more right there, right next to your feet. เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะเก็บสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกเก็บสตรอเบอรี่ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ
Ta-da! With this color is it?
It's a green.
Green, green.
Over here. Yes. มาเก็บสตรอเบอรี่ด้วยกันมา
Red.
มาลูกก่อนมันจะมืด มาแล้วค่ะคนเก็บสตรอเบอรี่นะคะว้ายพอแล้วลูกลูก step on it. No, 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 no. ไม่คือแล้วค่ะไม่คือแล้ว เดี๋ยวอีแม่จะเก็บเอง Say hi.
Hi.
Hi everyone.
Where?
โอ้พุ่นพุ่นพุ่น
Go.
อุ้ย Get the red one. Wow, yes.
Strawberry bush.
Yes. Awesome.
Right there.
Wow.
Strawberry.
You can, yes.
So yummy.
<laughs> So yummy.
Mmm.
Mm. You can have it. You can buy it.
Yeah.
Mommy check on it first.
Yeah.
Check your strawberry.
Here. That.
Yes.
Here, there, down there.
Yes.
That's a snake.
Yes. Yeah, you can have it. Yes. You can buy it.
Yeah.
Yeah.
Huh? The blue guy?
Yeah, blue guy.
Guy.
Yes, sky.
Huh? Where bird go?
The bird is over there.
We got one bird, two birds. <laughs> Three.
แล้วนอนหัวกระตื่นพ่อ แม่พี่น้อง
Yeah, the bird is right.
อือฮึแล้วมวนไหล Bird นก นกบินอยู่บนท้องฟ้า
Whoa! See red top?
Yeah, you can get another one. We have so many.
With this color, yes.
Yes. It's strawberry. It's red strawberry.
Red!
Yes.
With this color, yes.
It's green. สีเขียวเซสีเขียว
Green! Green! Yes, I free breed wheat.
สีเขียวกับสีแดง
Wheat! Wheat.
Hey, let's say bye bye.
Bye bye.
Thank you for watching.
Thank you for watching. See you next time. Bye bye.
You're gonna tell them like, share, subscribe.
Subscribe. Roll.
<laughs> What is wrong?
Roll.
What is wrong? แม่ยังฟังไม่ออกเลย
No, nothing.
<laughs> What is wrong? You can buy it. Go ahead.
Yes. Dig out with this. Nami.
Yummy strawberry.
Nami strawberry.
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
Whoa, correct.
Yes. You have three of them.
Three.
<laughs>
Yes. Whoa. Very heavy.
It's yummy?
Yes.
Ooh.
So tasty.
Yes.
And fruit.
Yeah. You gonna put,
Poke out?
yes, pour it out. You gonna put in the bowl?
Oh no.
No.
Hmm? Poke out?
Yes.
Two,
ดูมาดิคะ
two,
เต็มถ้วยแล้วเพื่อนพี่น้อง อันนี้เก็บมาท่านเหมิดเดี๋ยวสิเก็บอีก
two. Nami.
พ่อพี่ น้อง
One more strawberry.
เดี๋ยวสิเก็บอีก We have it more. นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะได้เต็มถ้วยเลยค่ะ ตอนแรกเอาถ้วยเล็กไปนะคะ ก็คือไม่พอต้องเอาถ้วยใหญ่ไปใส่ แค่นี้ก็ได้กินสตรอเบอรี่สดๆที่หลังบ้านแล้วค่ะ อันนี้ล้างให้เขาแล้วนะคะ ตอนนั้นยังไม่ล้างเขาไม่ยอมกิน โอเค
Hey everyone, welcome to Auto on channel.
Enjoy.
Bro.
What is <laughs> Tukta ยังไม่เข้าใจนะว่าเขาชี้ขึ้นบนฟ้าทำไมอ๋อ like huh?
Share,
Share all you want to say.
subscribe, bro.
<laughs> For
Bye bye. See you next time. Bye bye.
For your brother, you mean you want to say for a little brother? For a little boy.
No.
What is bra bra bra? นั้นชี้ขึ้นฟ้า แม่งงนะเนี่ยลูกพูดอะไร bra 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 แล้วชี้มือขึ้นฟ้า จ๊ะเอ๋ยี่บ๊ายบาย
Bye bye.